โอกาสที่จะ เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่อีกระลอกหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ทั่วโลกเลย นะครับวันที่ 16 ถึง 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 เนี่ยในเชิงสถิติมันผิดปกติ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้โอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในเอเชียก็ไม่ค่อยดีฮะในหลายประเทศอย่างที่ผมรายงานไปกำลังเพิ่มสูงขึ้น หลักที่ทำอยู่เนี่ยบางคนดูมันแผลงๆมันผิดๆนะถ้ามีจุดในสหรัฐมีจุดอ่อนโน่นนี่นั่น ไม่ใช่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ใช่เขาเดินมาถูกหลักทุกประการเลย นะครับ บางคนถามทำไมเขาเปิดจุดโหว่ตรงนั้นตรงนี้ ก็เขาเปิดจุดโหว่แบบนั้นเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้ ประชาชนในประเทศต้องโหยหาเขา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็ คงเป็นเรื่องของการต่างประเทศฮะ <coughs> การต่างประเทศตอนนี้ ต้องยอมรับนะครับเรื่องของโควิด -19 ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ หลังจากที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับได้มีการ ยกเลิกเงินช่วยเหลือ นะครับองค์การอนามัยโลกไปแล้ว นะครับกล่าวนี้ทรัมป์ก็เปิดเกมใหม่ นะครับบอกว่าจะต้องมีการพิสูจน์ให้ได้ว่าจีนนั้น นะฮะเป็นต้นตอของโควิด -19 มาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างเกาหลีเหนือเนี่ยมีการทดลอง นะครับขีปนาวุธชุดใหญ่ เฉลิมฉลอง108ปีนะฮะคิมฮิวซุง สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือ ทำการซ้อมยิง นะครับขีปนาวุธ เป็นขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือพิสัยใกล้แล้วก็ขีปนาวุธชนิดยิง จากอากาศสู่อากาศนะที่ปล่อยจากฝูงบินขับไล่ ซูคอยนะครับ ซึ่งมีการแสดงแสงยานุภาพทางการทหารก่อนจะถึงวาระนะครับ วันครบรอบ108ปีของอดีตประธานาธิบดีคิมฮิวรุง บิดาผู้ก่อตั้งประเทศหลังจากที่มีการแบ่งแยกประเทศก็เป็นผู้ก่อตั้งประเทศขึ้นมาก็เป็นซึ่งจะเป็นปู่ ของคิมจองอึน นะครับในขณะที่ อาเซียนนะครับเริ่มสาหัส นะครับทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดนีเซียนะครับทั้งมาเลเซียผู้ป่วยโควิด -19 เกินครึ่งหมื่นนะสิงคโปร์ก็ติดเชื้อวันเดียวทุบสถิตินะฮะ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในเอเชียเริ่มไม่สู้ดีแล้วนะครับปรากฏว่าฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสม ล้วนเกิน 5,000 คนขณะที่สิงคโปร์พบผู้ติดเชื้อรายวัน สูงที่สุดนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดขึ้นมานะครับซึ่งสาเหตุโดยส่วนใหญ่ฮะที่เกิดการแพร่ระบาดเนี่ยก็มาจากปัจจัยภายนอกนะการเดินทางมาของบุคคลที่มาจากนอกประเทศ ในขณะที่สิงคโปร์ นะครับสู้โควิด -19 ยิบตาฮะบังคับสวมหน้ากากในที่สาธารณะก็ฝ่าฝืนก็มีโทษปรับถึง 7,000 บาท สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสิงคโปร์เนี่ยออกคำสั่งบังคับต้องสวมหน้ากากในพื้นที่สาธารณะนะครับ ในมาตรการเพิ่มเติมการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 เพื่อปรับแนวทางในเบื้องต้น นะครับเท่านั้น หลังจากพบหลักฐานมากขึ้นเรื่อยๆว่าเคสผู้ป่วยติดเชื้อนั้น <coughs> นะครับ มีมากขึ้นแล้วก็ไม่เจอ และเป็นเคสที่มาใหม่ๆไม่ค่อยจะเจอ นะครับเป็นโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในขณะที่สหรัฐอเมริกากำลังวุ่น นะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยกำลังเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรการล็อกดาวน์ในสหรัฐอเมริกาประชาชนเริ่มประท้วงต่อต้านคำสั่ง หยุดงานและก็ให้อยู่ที่บ้าน สำนักข่าว Fox News นะครับรายงานว่าผู้ชุมนุมประท้วงคนหนึ่งนะครับถูกจับกุมหลังชาวบ้านนอร์ทแคโรไลนากว่า100 คนมารวมตัวกันที่บริเวณด้านนอกรัฐสภาประจำรัฐนะครับ ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อประท้วงคำสั่งของรอยคูเปอร์ผู้ว่าการรัฐที่ขอให้ประชาชนอยู่ในแต่บ้านพัก เพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด -19 เบื้องต้นคูเปอร์ได้ออกคำสั่งเมื่อวันที่ 30 มีนาคมและบอกว่าจะบังคับไปจนถึงวันที่ 29 เมษายน อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาข้ออ้างการผ่อนปรน ข้อต่างๆข้อจำกัดการต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะเกิดความวุ่นวายนะความเคลื่อนไหวที่กระพือความไม่พอใจของผู้คนที่ต้อง กลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เป็นประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในอินเดียในปากีสถานหลังจากที่มีการล็อกดาวน์ ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะ ตัดงบของกองทุนการเงินตัดงบของ ทางองค์การอนามัยโลกปรากฏว่า นะครับ สิ่งที่ตามมาก็มีคนลุมจวกทรัมป์นะครับญี่ปุ่นก็วอนให้คนอยู่แต่ในบ้านตายนับแสนคน สำนักข่าว AP นะครับรายงานว่า นานาชาตินะฮะลุมประนามประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กรณีระงับเงินอัดฉีดองค์การอนามัยโลก ด้วยข้อหาจัดการรับวิกฤตโคโรนาอย่างผิดพลาดขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเรียกร้องให้ประชาชนงดออกจากบ้านหลังจากมีรายงานว่าอาจจะมีการตายถึง 400,000 คน เริ่มปราศจากมาตรการเร่งด่วนหากไม่เร่งดำเนินการทำมาตรการเร่งด่วนนะครับขณะนี้ทั่วโลกกำลังพยายามชนะโควิด -19 ซึ่งการแพร่ระบาด ออกฤทธิ์เดชอยู่ในเวลานี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เกลี้ยกล่อมก็สั่งระงับ เงินขององค์การอนามัยโลก นะครับก็ต่างชาติก็ลุมโจมตีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับในขณะที่เจ้าลี่เจียนนะ โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศตอบโต้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดทั่วโลกขณะนี้ยังเลวร้ายนะครับการตัดสินใจของอเมริกาซึ่งเท่ากับเป็นการ บ่อนทำลาย นะครับศักยภาพขององค์การอนามัยโลกแล้วก็ร่วมมือนะครับระหว่างประเทศเพื่อต่อสู้กับโควิด -19 นะครับในขณะที่บิลเกตผู้ก่อตั้ง Microsoft ทวิตว่าการลดเงินอุดหนุน IMF อันตรายอย่างมากนะครับส่วน อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับเลขาธิการสหประชาชาติขานรับว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะตัดทอนทรัพยากรจัดสรรให้กับองค์การอนามัยโลก แต่เป็นเวลาที่นานาชาตินะครับจะสามัคคีและร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งโควิด -19 นะครับแล้วก็ผลกระทบที่รุนแรงที่อาจจะตามมาในขณะที่นายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสัน ของออสเตรเลียกล่าวว่า เข้าใจคำวิจารณ์ของทรัมป์อย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกเป็นองค์กรที่ต้องดำเนินการภารกิจสำคัญซึ่งรวมถึงเอเชียแปซิฟิกนะครับออสเตรเลียนะครับกับองค์กรแห่งนี้อย่างใกล้ชิด จะไม่มัวไปจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆ จนสูญเสีย สิ่งที่สำคัญกว่านะครับองค์การอนามัยโลกจะมีข้อผิดพลาด ให้ตำหนิ ได้ก็ตาม นะครับในขณะที่นายแพทย์แอนโทนี เปาซีที่ปรึกษา ระดับสูงขององค์การด้าน โรคติดต่อของทรัมป์กล่าวว่าเป้าหมายการ รีสตาร์ทเศรษฐกิจของผู้นำสหรัฐอเมริกาจะเริ่มต้นวันที่ 1 พฤษภาคมอาจจะเป็นการมองในแง่ดีเกินไปในขณะที่นิวยอร์กซิตี้ ซึ่งเป็นเมืองที่มีการแพร่ระบาดหนักที่สุดในสหรัฐอเมริกามีผู้เสียชีวิต ได้รับการปรับปรุงใหม่เพิ่มกว่า 10,000 คนและครอบคลุมการเสียชีวิตที่สันนิษฐานว่าเกิดจากโรคปอดแต่ไม่เคยรับการทดสอบหาไวรัสนะฮะนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งในขณะที่ องค์การอนามัยโลกก็แสดงความเสียใจฮะเรื่องของทรัมป์ระงับเงิน นะครับเล็งหันไปหาพันธมิตรรายอื่นเพื่อทำการสนับสนุนแทน สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่าองค์การอนามัยโลกนะครับรู้สึกเสียใจกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระงับเงินสนับสนุนนะครับหน่วยงานของสหประชาชาติแห่งนี้โดยอ้างถึงข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับการจัดการวิกฤตโควิด -19 นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเราเสียใจ ต่อการตัดสินใจของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ที่ระงับเงินอุดหนุนที่มอบแด่องค์การอนามัยโลก นะครับผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกกล่าวแบบนั้นก็ชื่อเท็ดลอสนะครับเขาบอกว่าองค์การแห่งนี้มีพนักงาน 7,000 คนทั่วโลกนะครับหลังพิจารณาทบทวนการตัดเงินสนับสนุน ผู้บริจาคเก่าแก่และรายใหญ่ที่สุดของพวกเขาจะส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานขององค์การอนามัยโลกนะครับทรัมป์ออกประกาศระงับเงินสนับสนุนของสหรัฐอเมริการะหว่างการพิจารณาทบทวนองค์การอนามัยโลกซึ่งเขากล่าวว่าบริหารจัดการผิดพลาดอย่างร้ายแรงและปกปิดการเผยแพร่โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงก็เลยตัดเงินเลย นะครับหลังจากองค์การอนามัยโลกตอบโต้ว่านักการเมืองก็อย่ามาเล่นการเมืองในช่วงเวลานี้ นะครับก็ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันมาด่ากันไปสุดท้ายทรัมป์ตัดเงินเลยนะครับเยอรมนีก็เริ่มปลดล็อกโควิด -19 นะอนุญาตให้ร้านค้าเปิดกิจการได้ สำนักข่าว AFP รายงานว่านาง แองเกลาเมอร์เคิลนะครับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีนะครับแถลงก้าวย่างแรกนะครับ ในการยกเลิกข้อจำกัดต่างๆที่กำหนดการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด -19 แต่ขณะเดียวกันก็ ฉุนนะครับฉุดเศรษฐกิจของประเทศดิ่ง สู่สภาวะถดถอยนะฮะโดยอนุญาตให้ร้านค้าทั้งหมดกลับมาเปิดกิจการได้ในสัปดาห์หน้าแต่สถาบันการศึกษาต้องปิด การเรียนการสอนต่อไปจนกระทั่งถึง 4 นะครับพฤษภาคมสถานการณ์โดยรวม ของเยอรมนีพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับอยู่ที่944 คนนะถือว่าสูง นะครับ แล้วก็ติดเชื้อสะสม 13,300 13,300 นะครับ 133,154 แสนกว่านะนึกว่า 10,000 แสนกว่า ถึงแม้จะมากที่สุดอันดับ 5 ของโลกแต่ ส่วน ของตัวเลขเสียชีวิตสะสม มี 3,592 น้อยกว่าชาติอื่นๆอย่างสหรัฐอเมริกาสเปนอิตาลีฝรั่งเศสรวมถึงสหราชอาณาจักรถึงเท่าตัว นะครับก็กำลังปลดล็อกดาวน์มันเอาไม่ไหวสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงนะ ต่ำสุดในรอบ 18 ปีฮะราคาน้ำมันสหรัฐอเมริกาหลุดที่ 20 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็พิษโควิด -19 นะครับหุ้นสหรัฐอเมริกา ร่วงคืนฮะ ทองลงแรงสำนักข่าว Market Boss กับรอยเตอร์รายงานว่าราคาน้ำมัน ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยแตะต่ำสุดนับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2 คาดอุปสงค์พลังงานของโลกจะลดลงมากสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้และสต็อกปิโตรเลียมอเมริกันเพิ่มขึ้นเป็น 12 สัปดาห์ติดกัน ส่วน Wall Street ลงหนักจากข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอขณะที่ทองคำปิดลบที่ 28 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ 28 ดอลลาร์นะครับตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ประกาศเอาจริงบอกว่าเตรียมเปิดเศรษฐกิจ อ้างสหรัฐอเมริกาพ้นจุดเลวร้ายที่สุดนะครับแต่ยอดตายรายวันยังทุบสถิติไม่หยุด สำนักข่าว AFP กับรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับอ้างว่าอเมริกาผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายที่สุด นะครับเรื่องโรคระบาดโควิด -19 ไปแล้ว และจะออกคำสั่งนะครับ คำแนะนำสำหรับเรื่องของเศรษฐกิจ สวนทางกับข้อมูลสื่อมวลชนที่พบว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันยังคงทุบสถิติสูงสุด นับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดขึ้นมานะครับคำประกาศของทรัมป์มียอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่นี่นะครับ จากนับของสำนักข่าวรอยเตอร์ทุบสถิติสูงสุดระบาดเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันโดยเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2,371 คน ส่งผลให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มเป็นอย่างน้อย 300,000 ขออภัยฮะ 30,000 กับ 800 คนนะครับสหรัฐอเมริกาพบ ผู้เสียชีวิตนะครับรายแรกเมื่อ 29 กุมภาพันธ์ใช้เวลา 38 วันสำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แตะระดับ 10,000 คน แต่ใช้เวลาเพียง 9 วันจากนั้นก็ พยุงเหนือ 30,000 ศพขณะที่สถิติตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงสุด ในวันเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นนะครับด้วยตัวเลข 2,364 รายทรัมป์ก็คิดอะไรแปลกๆแต่เขาก็มีหลักนะไม่ใช่ทรัมป์ไม่ใช่ธรรมดาคนธรรมดาเขาจะมีอะไรแปลกๆในเกาหลีใต้ปรากฏว่า พรรคของรัฐบาลเกาหลีใต้คว้าชนะการเลือกตั้งได้อานิสงส์จากโควิด -19 อย่างอยู่หมัดนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าพรรครัฐบาลของเกาหลีใต้คว้าชัยชนะถล่มทลายในศึกเลือกตั้ง รัฐสภาตามความคาดหมาย หลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 กลายเป็นโอกาสให้รัฐบาลได้สร้างผลงานและช่วยเพิ่มคะแนนนิยมให้กับพรรคของประธานาธิบดีมุนแจอึน พรรคประชาธิปไตยของมุนแจอึนกว่าที่นั่งนะครับส่วนใหญ่ในสภาได้เป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีด้วยสัดส่วนผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละ 66.2 นับว่าสูงที่สุดสำหรับการเลือกตั้งรัฐสภาเกาหลีใต้ตั้งแต่ปี 1992 นะครับซึ่งพรรคประชาธิปไตยกวาดที่นั่งสสไปได้ 163 ที่นั่งจากทั้งหมด 300 ที่นั่งส่วนพรรค น้องที่คาดว่าจะได้มา 17 ที่นั่งปวนรวมเป็น 180 ที่นั่งในการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะ มินชอนกูนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัย โอไฮโอเดตนะครับระบุว่าเชื่อมั่นรัฐบาลของมุน ถูกกระตุ้นในสิ่งที่เรียกว่าการทูตนะครับโคโรนาไวรัสนะครับรวมถึงการที่มุนได้โทรศัพท์หารือกับผู้นำอย่างน้อย 20 ประเทศก็ทำให้สถานการณ์ประเทศเขาดีขึ้นหลังจากที่ตกต่ำอย่างหนัก อันนี้คงเป็นประเด็นสำคัญในขณะที่โควิด -19 กำลังเกิดขึ้นนะครับ ก็สหรัฐก็สั่งเดินหน้านะครับพิสูจน์โควิด -19 มีต้นตอมาจากอู่ฮั่นเท่านั้น นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่า รัฐบาลของเขายังคงเดินหน้าสืบหาหลักฐานว่าไวรัสนะครับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับมีต้นตอมาจากห้องแลบในเมืองอู่ฮั่น นะครับขณะที่ รัฐมนตรีต่างประเทศไมค์ปอมเปโอเรียกร้องให้รัฐบาลนะครับออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริง ขณะที่ต้นตอโควิด -19 ยังคงปริศนานะไปทั่วโลก Fox News และก็รายงานว่าไวรัสชนิดนี้ถูกสร้างขึ้นในห้องแลบเมืองอู่ฮั่น โดยไม่ได้มี วัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นอาวุธชีวภาพแต่เป็นความพยายามของจีนที่แสดงให้เห็นว่าเขามีศักยภาพในการค้นพบ และต่อสู้กับเชื้อไวรัสได้ดีนะครับทัดเทียมหรืออาจเหนือกว่าสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำไปรายงานชิ้นนี้นะครับและชิ้นอื่นระบุในทำนองว่าห้องแลบอู่ฮั่น ทำการทดลองในไวรัสวิทยาที่มีมาตรการความปลอดภัยหละหลวมจนอาจทำให้เกิดคนติดไวรัสและก็น้ำมันนะนำมันไปแพร่ในตลาด อาหารสัตว์ ป่าที่อยู่ใกล้เคียงกันระหว่างการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวได้ถามทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องไวรัสหลุดออกจากห้องแลบที่เมืองอู่ฮั่นนั้นจริงเท็จประการใดทรัมป์ตอบว่าทราบมาอย่างนั้นเหมือนกัน นะครับเรากำลังตรวจสอบอย่างรัดกุมเกี่ยวกับสถานการณ์อันเลวร้ายที่เกิดขึ้นทรัมป์บอกอย่างนั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าทรัมป์นะฮะพูดคุยในประเด็นประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเรื่องนี้หรือไม่ทรัมป์ตอบว่าผมไม่ขอพูดเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่คุยกันเกี่ยวกับห้องแลบ นั้นก็แล้วกันนะผมไม่อยากพูด มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ในขณะที่ทรัมป์พยายามย้ำถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับปักกิ่งในช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกา ต้องพึ่งพาอุปกรณ์นะครับป้องกันต่างๆจากจีนเพื่อใช้ปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังต่อสู้กับโควิด -19 นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์สถาบันไวรัสวิทยาเมืองอู่ฮั่นได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือ เรื่องของไวรัสโคโรนานะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นในห้องแลบแห่งหนึ่งในสถาบันและอาจจะรั่วไหลออกสู่ภายนอกนะครับไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าเราทราบว่าไวรัสมีต้นกำเนิดที่เมืองอู่ฮั่น และไวรัสวิทยาดังกล่าวอยู่ห่างจากตลาด อาหารทะเลนะครับซึ่งตรวจพบเป็นที่แรก ไม่ กี่ไมล์ นะครับทั้งนี้นะครับประชาคมวิทยาศาสตร์ทั่วโลกชื่อว่านะครับ ไวรัสชนิดนี้นะครับเป็นชื่อทางการของโควิด -19 ก็ชื่อว่า ซาเลสนะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากค้างคาวนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อแบบนั้น หลัก ถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์ท่านผู้ชมสังเกตให้ดี สหรัฐจะมุ่ง ไปที่การโจมตีที่องค์การอนามัยโลกเลยว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยช้าพลาดให้ข้อมูลผิด แล้วสุดท้ายตัดงบนั่นหมายความว่ากำลังขององค์การอนามัยโลกที่จะแก้ไขปัญหาโควิด -19 เนี่ย ก็จะไม่มีพอคน 7,000 คนเนี่ย ที่กำลังอยู่ทั่วโลกเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 ก็จะอาจจะไม่รับเงินเดือนอันนี้กำลังเกิดขึ้นการวิจัยเพื่อค้นหาวัคซีนเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักลง นะครับในขณะที่เขาก็เดินกลยุทธ์ว่ามุ่งหน้า ไปหาจีนเป็นสำคัญนั่นหมายความว่าจีนจะต้องตกเป็นจำเลยนะครับในสถานการณ์เช่นนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนเอาช่วงเวลาไหนเกิดขึ้นก่อนช่วงเวลาเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ท่านผู้ชมอย่าลืมนะตัวอย่างหนึ่งประเทศละเกาหลีใต้ มีการเลือกตั้งรัฐบาลชนะเลยรัฐบาลกุมเสียงข้างมากโชว์วิสัยทัศน์ในการแก้ไขปัญหา ในเหตุการณ์ทรัมป์ก็ใช้หลักเดียวกันนะแต่มุ่งไปที่จีนแต่ทรัมป์จะพูดมากก็ไม่ได้เพราะว่าจีนต้องขอความช่วยเหลือจากจีนในระหว่างนี้ นะครับจีนกำลังให้การช่วยเหลืออุปกรณ์ของสหรัฐไม่เพียงพอ ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับยังคงใช้มาตรการเข้มงวดแต่ก็ไม่มากนักแต่ทรัมป์ก็บอกเขาจะเดินเศรษฐกิจต่อใครจะเป็นจะตายไม่รู้นะครับตายก็ตายไปนะครับจะมุ่งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเป็นสำคัญ ซึ่งหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองโอกาสที่จะ เกิดการแพร่ระบาดครั้งใหญ่อีกระลอกหนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ทั่วโลกเลยนะครับวันที่ 16 ถึง 25 นะครับเมษายนพุทธศักราช 2563 เนี่ยในเชิงสถิติมันผิดปกติ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้โอกาสที่จะเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในเอเชียก็ไม่ค่อยดีฮะในหลายประเทศนี้ผมรายงานไปกำลังเพิ่มสูงขึ้น หลักที่ทำอยู่เนี่ยพวกบางคนดูมันแผลงๆมันผิดๆนะถ้ามีจุดในสหรัฐมีจุดอ่อนโน่นนี่นั่น ไม่ใช่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่ใช่เขาเดินมาถูกหลักทุกประการเลย นะครับ บางคนถามทำไมเขาเปิดจุดโหว่ตรงนั้นตรงนี้ ก็เขาเปิดจุดโหว่แบบนั้นเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้ ประชาชนในประเทศต้องโหยหาเขา และก็เป็นเหตุทำให้เขาสามารถนำงบประมาณขนาดใหญ่เนี่ย มาจ่าย ให้กับคนในสหรัฐอเมริกาได้ไม่ใช่เหรอ ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีไม่ใช่เหรอ สิ่งที่เขาทำมาเขาทำมาตามหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองทุกประการนะ คนดูทั่วไปทรัมป์ทำไม่ถูกทรัมป์มันอย่างนั้นอย่างนี้สำหรับผมมองว่าทรัมป์ทำถูกทุกประการเลยและโอกาสที่จากทรัมป์เนี่ย โอกาสจะกลับมาเป็นประธานาธิบดียากก่อนหน้านี้พอเกิดโควิด -19 ทรัมป์มาเลยคะแนนนิยมมาเลยพอเกิดสงครามตะวันออกกลางคะแนนนิยมทรัมป์มาเลย นะฮะ สิ่งเหล่านี้คือหลักยุทธศาสตร์ทางการเมือง อย่าลืมนะฮะทรัมป์เป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนที่ใหญ่มากเป็นนักเลงเลยล่ะ นะฮะประวัติของทรัมป์เนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนคาสิโนหลายแห่งนะ และเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาทั้งนั้นเลย นะครับนั่นหมายความว่าเขามีเงินพอเขาป๋าพอเขานักเลงพอ นะครับพ่อเขาเป็นนักธุรกิจแต่เขาหันจับไปดูประวัติทรัมป์เนี่ยเขาหันจับมาเรื่องของคาสิโนเป็นสำคัญเลย โรงแรมคาสิโนเนี่ย นั่นหมายความว่าความคิดแปลกๆของทรัมป์เนี่ยถ้าไปดูศึกษาเขาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเขาไม่ธรรมดานะครับทรัมป์ยอมเคยตกต่ำโรงแรมถูกยึดต้องขายทอดตลาดแต่เขาก็สามารถกลับฟื้นฟูมาได้ นะครับไกลจะสู้กับทรัมป์ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้สำหรับผมมองว่ายากอ่ะก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าทรัมป์ไม่มีโอกาสกลับมาผมว่าตอนนี้คะแนนนิยมไปอยู่ที่ทรัมป์ทรัมป์มีโอกาสกลับมาสูง นะครับ โควิด -19 เนี่ยจะจบเมื่อไหร่ นู่นนะ หลังวันที่3พฤศจิกาทำไมต้องหลังวันที่3พฤศจิกาเพราะมันจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีแล้วเสร็จสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธมันจะถูกเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลานั้น นั่นหมายความว่าเกมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราจะเป็นยังไงโควิด -19 ยังคงจะอยู่กับเราต่อไป จนกว่าจะมีวัคซีนซึ่งตอนนี้ประเทศแรกที่พบวัคซีนแล้วคือสหรัฐอเมริกา นะครับ มีการแถลงเป็นทางการแล้ว ล่าสุด นะครับ อังกฤษก็บอกว่าประมาณเดือนกันยายนเนี่ย นะฮะก็จะมีวัคซีนเอามาใช้ละ จีนองค์การอนามัยโลกกำลังศึกษาวัคซีนอยู่ นะครับสิ่งเหล่านี้คงทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เขาเดินอยู่ตอนนี้เขากำลังเตะตัดขาองค์การอนามัยโลกเอาไว้ง่ายไม่ให้ค้นหาวัคซีน นั่นหมายความว่าถ้าประเทศไหนค้นหาวัคซีนได้ก่อนจะเป็นประเทศสูงสุด ของโลกทุกประเทศจะต้องแห่ไปซื้อวัคซีนต้นทุนอาจ10 บาทหรือ5 บาท มันจะมีราคาเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันต่อวัคซีนต่อเข็มเพราะทุกคนต้องใช้ เพื่อในการพยุงชีวิตสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่ายุทธศาสตร์ทางการเมืองและทั่วโลกจะต้องโหยหา วัคซีนไม่ว่าประเทศไทยผลิตได้ก็ตาม นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน